สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า มารยาทในการชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะ เมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง เมื่อมีผู้เล่นก็ต้องมีผู้ชมนั่นเองนะคะ การชมการแสดง การเป็นผู้ชมที่ดีนะคะ ก็ต้องมีความสำคัญต่อนาฏศิลป์ เพราะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ดังนั้นการชมการแสดงเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน และมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนั้น ผู้ชมจะต้องรักษามารยาทในการแสดงนะคะ ในการชมการแสดงนั่นเองนะคะ ผู้ชมเราเป็นผู้ชมเราก็ต้องรักษามารยาทในการชมการแสดงนะคะ มาดูมารยาทในการชมการแสดงกันบ้างนะคะ ในข้อที่หนึ่งคือไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ ในขณะที่เขามีการแสดงอยู่นั่นเองนะคะ เราจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ ให้เกิดความรำคาญหรือไม่มีสมาธิในการชมการแสดงนะคะ ข้อที่สองนะคะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ ก็คือแต่งกายสุภาพเรียบร้อยให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะ แล้วก็ไม่ควรสวมหมวกด้วยนะคะ ขณะที่ชมการแสดงนะคะ เพื่อ อ่า ไม่บดบังคนที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ เขาก็จะได้ชมการแสดงอย่างทั่วถึงนะคะ ก็ไม่สวมไม่สวมใส่กางเกงขาสั้นด้วยนะคะ อันนี้เพื่อความสุภาพเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาทำการแสดงนะคะ ก็เพื่อจะเตรียมตัวศึกษาว่า ละครเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่านเอกสารเรื่องราวต่างๆ หรืออ่านมารยาทในการชมการแสดง อันนี้ก็ควรจะไปถึงหรือศึกษา กฎกติกามารยาทหรือรายละเอียดต่างๆนะคะ ข้อที่สี่คือปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานที่นะคะ แต่ละสถานที่ก็ต้องมีกฎระเบียบของเขานะคะ อันนี้เราก็ควรปฏิบัติตาม เช่น มาโรงเรียนนะคะ เราก็จะมีกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ไปพิพิธภัณฑ์นะคะ เราเขาก็จะมีกฎของพิพิธภัณฑ์นะคะ ฉะนั้นเราก็ควรปฏิบัติตามระเบียบของสถานที่นั้นๆนะคะ ข้อที่ห้าก็คือ ให้ความสนใจนะคะ และมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงนะคะ เราก็ควรจะสนใจนะคะ เมื่อเขาบอกให้ปรบมือ เราก็ปรบมือหัวเราะก็หัวเราะอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีส่วนร่วมกับผู้แสดงนั่นเองนะคะ ในข้อที่หกคือไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นมารยาทอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะคะ แล้วก็ทำลายสมาธิคนอื่นนะคะ เราก็จะไม่รบกวนสมาธิคนอื่น เมื่อเราลุกเดินบ่อยๆนะคะ เราอาจจะทำให้นะคะ คนอื่นเขาเสียสมาธิได้ ฉะนั้นนะคะ ก็ไม่ควรลุกเดินไปมาบ่อยๆนั่นเองนะคะ อ่ะ ในส่วนของการบ้านวันนี้นะคะ ในหนังสือของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ หน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ เขาก็จะมีข้อความมาให้นะคะ แล้วก็ให้เรานำไปตอบข้างล่างให้ถูกต้องนะคะ เช่นนะคะ ในข้อที่หนึ่งกอไก่นะคะ นั่งหลับขณะชมการแสดง อันนี้เป็นผู้ชมที่ดีหรือไม่เป็นผู้ชมที่ดีคะ นั่งหลับขณะชมการแสดงเป็นมารยาทที่ดีหรือเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะคะ ให้นำตัวอักษรคือกอไก่นะคะ มาเติมลงไปนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเจอกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ